ครับขอกล่าวทักทาย ผู้เรียนทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพระพุทธ นะครับความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับนักเรียน นะครับก็ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนได้เลยนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญ นะครับของพระพุทธศาสนานะครับนักเรียนครับ อ่าพระพุทธศาสนา นะครับมีทฤษฎีวิธีการนะครับและก็ ที่เป็นสากลนะครับสากลที่แปลว่าทั่วไปนะครับมีวิธีการด้วยนะครับมีทฤษฎี นะครับหมายความว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ มี นะครับ ทฤษฎีรองรับนะครับด้วยวิธีการที่เป็นสากลก็คือทั่วไปนะครับอ่ะลองมาศึกษาต่อนะครับ อ่าหมายถึงพระพุทธศาสนามีหลักการและกฎเกณฑ์นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับ นะครับทั่วไปนะครับ ว่าถูกต้องเป็นจริง สามารถพิสูจน์นะครับสามารถพิสูจน์และเชื่อถือได้ นะครับซึ่งหลักคำคำสอนนะครับซึ่งหลัก คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับเน้นพิเศษคือ อริยสัจสี่ นะครับนี่ครับอริยสัจสี่นะครับนักเรียนครับ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ นะครับความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่งทุกข์ นะครับ ทุกข์คืออะไรคือปัญหา นะครับอ่าทุกข์คือปัญหา นะครับสมุทัยนะครับสมุทัยคืออะไร สาเหตุนะครับสาเหตุของอะไรของปัญหา นะครับนิโรธนะครับ นิโรธคืออะไรนะครับคือความสิ้นไป นะครับสิ้นไปของอะไรของปัญหา นะครับต่อไปมรรคนะครับมรรคเนี่ยนะครับนี่มรรค คือกระบวนการนะครับกระบวนการ แก้ปัญหา นะครับแก้ปัญหานะครับนักเรียนครับเห็นนะครับจำแค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค นะครับอ่านักเรียนทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่าอริยสัจนะครับทั้งสี่ประการนี้เป็นทฤษฎี นะครับวิธีการที่เป็นสากล นะครับเป็นทฤษฎีนะครับเป็นหลักธรรมคำสอนที่ได้รับการยอมรับนะครับสามารถ นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ในการแก้ไขปัญหานะครับนักเรียนครับเห็นไหมครับ นะครับหรือความทุกข์ได้นะครับ ได้จริงนะครับก็คืออริยสัจสี่นะครับอ่าต่อไปนะครับ อ่า ทุกข์ นะครับทุกข์นะครับเรามาอธิบายนะครับคำว่าทุกข์เนี่ยนะครับมีสองประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งคือสภาวะทุกข์ นะครับ ทุกข์ เนี่ยนะครับทุกข์ประจำ ทุกข์ที่มีอยู่ นะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับ อ่าเช่นการเกิด นะครับความทุกข์ที่เกิด อ่าความทุกข์ที่เกิดจากเนี่ยครับการเกิดการแก่การเจ็บการตาย นะครับอันนี้คือสภาวะทุกข์เกิดขึ้น นะครับ แปรปรวนและก็ดับไป นะครับไม่มีใครนะครับที่จะสามารถ นะครับต่อสู้กับสภาวะทุกข์ได้ นะครับนะ นะครับเช่น แก่นะครับไม่มีใครที่จะสู้กับความแก่ได้ นะครับความเจ็บนะครับสู้ได้เพียงทุเลาเท่านั้นนะครับไม่มีใครนะครับชนะความตายได้ นะครับอันนี้เขาเลยเรียกว่าสภาวะทุกข์นะครับหรือพูดง่ายๆคือสภาพที่ทนได้ยากก็ได้นะครับอะไรที่มันทนได้ยากนะครับลำบากอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสภาวะทุกข์ นะครับอ้าวต่อไป นะครับปกิณกะทุกข์ นะครับอ่าเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าทุกขจรนะครับทุกข์ที่เข้ามาเป็น ครั้งคราว อ่าเช่น เช่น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 อ่าความเศร้าโศกใช่ไหมครับนี่ความเศร้าโศก นะครับอ่าความเจ็บปวด นะครับนี่นะครับเป็นปกิณกะทุกข์นะครับความน้อยใจความคับแค้นใจ นะครับความไม่ประสบนะครับในสิ่งที่ตัวเองนะครับ อยากได้นะครับความพลัดพรากนะครับพวกนี้นะครับเป็นปกิณกะทุกข์ นะครับเป็นปกิณกะทุกข์นะครับ อ่าต่อไปนะครับนักเรียนดูนะครับ พระพุทธศาสนานะครับ อ่านักเรียนคิดว่านะครับปัญหาสากลที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องเจอคืออะไร อ่าปัญหาและที่ทำไมที่ว่าสากล นะครับเพราะว่าทุกคนนะครับจะต้องเจอมัน นะครับอ่าปัญหาสากลคืออะไร นี่เลยครับเกิดนะครับ อ่าเกิดนะครับเมื่อมนุษย์เกิดมาแล้วต้อง แปรแปรสภาพใช่ไหมครับอ้าวเป็นแก่ แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะกับผมนี่ไม่แก่เลยครับนะบางคนยังเป็นเด็กก็ตายก็มี นะครับอ่าแล้วถามว่าจะเป็นสากลได้ยังไงนะครับคำว่าแก่ในที่นี้นะครับอ่าเขาใช้คำว่าท้องแก่ได้นะครับท้องแก่ได้นะครับก็คือแก่อยู่ในท้อง นะครับเป็นสภาวะ ของความแก่ นะครับอ่า แก่ในที่นี้นะครับในของอริยสัจสี่คือแก่โดยสภาวะ นะครับนี่เนื้อหนัง นะครับอ่านะครับเขาเรียกว่าขันธ์ห้านะนักเรียนนะ อ่าต่อไปเจ็บ อ่าทุกคนจะต้องเจ็บ นะครับมี ความเจ็บนะครับต่อไปก็คือตายนะครับ นี่ตายนะครับก็คือเข้าสู่สภาวะเดิม นะครับอ่านี่ครับอันนี้คือปัญหาใช่ไหมครับมนุษย์จะต้องเจอมีใครบ้างที่ไม่เจ็บ นะครับไม่ตายนะครับมีไหมครับ อ่าต่อไป สรุป นะครับของอริยสัจสี่นะครับทุกชีวิตเกิดมานะครับล้วนมีทุกข์เป็นปัญหาทั้งสิ้นเห็นไหมครับที่บอกว่าสากลคืออะไรทุกคนเกิดมาต้องมี นะครับต้องมีนะครับคือความทุกข์เนี่ย มนุษย์ปัญหาที่มนุษย์เผชิญนะครับไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆนะนักเรียน นะครับหรือว่าไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีเหตุนะครับเห็นไหมมีสาเหตุของมัน นะครับ การจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับต้องสืบนะครับต้องสืบสาวหาสาเหตุนะครับแล้วแก้ที่เหตุนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามในกระบวนการแก้ปัญหานะครับตัวนี้นะครับจำเป็นต้องใช้ปัญญา นี่ครับปัญญาตัวนี้ครับอ่าความเพียรอย่างต่อเนื่อง นะครับเกื้อกูลกัน นะครับใช้ปัญญานะครับบวกกับความเพียรนะครับต่อเนื่องด้วยนะครับ รวมทั้งต้อง ยึดทางสายกลางนะครับจึงจะแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับ อ่าดูดีๆนะครับ ทางสายกลางนะครับคืออะไรนะครับอ่าภาษาพระเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะครับอ่า ทางสายกลางก็คือทางที่ยึดความพอดีหรือความสมดุล อ่าดูนะครับนี่มัชฌิมาปฏิปทา นะครับเดินทางสายกลางก็คือ ไม่หย่อนเกินไปนะครับและก็ไม่ตึงเกินไป นะครับ อ่ามรรคแปดนะครับในที่นี้ข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลางได้แก่มรรคแปด อ่ามรรคแปดใช่ไหมครับมรรคนะครับมรรคในที่นี้นะครับอยู่ ในอริยสัจสี่นะครับข้อที่สี่คือมรรคนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรค นะครับมรรคตัวนี้นะครับอ่าเป็นกระบวนการนักเรียนอ่ามีแปด ข้อด้วยกันนะครับ อ่ามีอะไรบ้าง นะครับมรรคแปดนะครับอ่าหนทางเนี่ยนะครับหนึ่ง นะครับสัมมาทิฏฐิ นะครับอ่าทิฏฐินี่นะครับสัมมาแปลว่าชอบทิฏฐิความเห็นนะครับก็คือเห็นชอบนั่นเองนะครับเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะครับประมาณนี้นะครับ อ้าวสองคือสัมมาสังกัปปะนะครับดำริชอบ นะครับดำริชอบ นะครับ ก็คือนะครับ การไม่คิดอยากได้ของของคนของคนอื่นนะครับเอาง่ายๆนะครับ ข้อที่ข้อที่สามแล้วนะครับ สัมมาวาจานะครับวาจาคือเจรจาพูดคุย นะครับอ่าบวกสัมมะนะครับก็คือพูดนะครับเจรจาชอบนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปสัมมากัมมันตะ นะครับกัมมันตะตัวนี้คือการงาน นะครับการงานชอบ นะครับเห็นไหมครับการงานชอบ ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเว้นจากกายทุจริตสาม นะครับกายทุจริตสามนะครับ นะ อ้าวต่อไปข้อที่ห้านะครับอ้าว สัมมาอาชีวะ นะครับอาชีพนะครับก็คือ เลี้ยงชีพนะครับเลี้ยงชีพชอบ นะครับก็คือไม่ทำ ผิดนะครับทางจารีตประเพณีต่างๆนะครับ อ้าวต่อไปสัมมาวายามะ นะครับพยายามชอบนะครับข้อนี้เราจะจำผิดเรื่อยนะครับจำเลย นะครับ วายามะนะครับใช้คำว่าพยายามก็ได้พายามะก็ได้นะครับตัวเนี้ยนะครับจะได้จำง่ายนะครับ พยายามชอบนะครับ หมายถึงการพยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง นะครับอ่าต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ สัมมาสตินะครับระลึกชอบนะครับระลึกชอบนะครับนี่นะครับ คือการตั้งสติ นะครับนี่กำหนดพิจารณาให้เห็นสิ่งทั้งหลาย นะครับเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ นะครับอ่าต่อไปข้อที่แปดนะครับ สัมมาสมาธิ อ่านะครับก็คือ นี่ครับ จิตใจ ชอบนะครับตั้งจิต นะครับมั่นชอบนะครับก็คือจิตใจมีสมาธินะครับมีจิตใจแน่วแน่ นะครับอ่าต่อไปนะครับอันนี้คือมรรคแปดนะครับนักเรียนจำให้ได้นะครับมีอะไรบ้างสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ นะครับอันนี้คือมรรคแปดคือทางสายกลาง นะครับอ่าต่อไป อ่าข้อใดไม่จัดอยู่ใน เห็นไหมครับไม่จัดอยู่ในมรรคแปด อ่าตัวไหนครับ อ่าอันนี้อยู่ไหม อยู่อันนี้อยู่ไหมอยู่ อันนี้อยู่ไหมครับอ่าอันนี้อยู่ไหม อ่าอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้นะครับสัมมาปฏิบัติ นะครับอันนี้มีมีไหมครับสัมมาปฏิบัติ อ่าไม่มีนะครับสัมมาปฏิบัตินะครับอ่าสัมมาวาจา สัมมาสติ สัมมากัมมันตะ นะครับสัมมาวายามะสัมมาสังกัปปะอ่าอันนี้ไม่มีนะครับอ่าระวังนะครับระวังโดนหลอกนะครับอ่าต่อไป นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ เพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุใดพุทธศาสนาจึงเน้นนะครับเรื่อง นะครับทางสายกลางเป็นพิเศษนะครับอ่าดูตัวอย่างประกอบนะครับ เพราะทางสายกลางเนี่ยสอนให้ยึดความพอดีนะครับเห็นไหมครับสายกลางคือพอดีไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปนะครับยึดความสมดุล นะครับเลยเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะครับมัชฌิมาตัวนี้ว่าท่ามกลาง นะครับอ่าซึ่งได้แก่อะไรซึ่งได้แก่อริยมรรคมีองค์แปดนะครับอ่านะครับ ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ตึงเห็นไหมครับนี่นี่เห็นไหมไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไป เห็นไหมครับ และเป็นข้อปฏิบัติที่สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติถึงความหมดทุกข์ นะครับหรือ หมดปัญหาได้อย่างแน่นอน นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการเรียนหนังสือให้เก่งจะต้อง อ่าจะต้องทำอะไรรู้จักวางแผนนะครับอ่าอ่านหนังสือ นะครับพอเหมาะพอสมควรคือไม่มากเห็นไหมครับและก็ไม่น้อยเกินไป อ่าโอเคนะครับ ต่อไป นะครับอ่า สรุปความรู้ นะครับอ่าพระพุทธศาสนามีความสำคัญหลายประการเช่น มีทฤษฎีวิธีการที่เป็นสากล นะครับมีข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลางนะครับทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทานะครับ อ้าวต่อไปพระพุทธศาสนามีทฤษฎีและวิธีการที่เป็นสากล เห็นได้จากหลักธรรมต่างๆเช่น อ่าเช่นอะไรครับ หลักกฎแห่งกรรม อ่า อ่าหลักอิทัปปัจจยตา นะอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นที่ยอมรับกัน นะครับว่าถูกต้องเป็นจริงและสามารถพิสูจน์ได้ นะครับอ่า สุดท้ายนะครับ พระพุทธศาสนามีข้อปฏิบัติที่ยึดทางสายกลางนะครับอ่า ทางสายกลางคือ นะครับยึดความพอดีความสมดุล นะครับนะที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทางสายกลางนะครับทางสายกลางนะครับถ้าออกข้อสอบนะครับถ้าอริยมรรคมีองค์แปด นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าทางสายกลางนะครับหรือเรียกสั้นๆว่ามรรคแปดนะครับหนทางแปดสาย นะครับ วันนี้นะครับก็ได้พานักเรียนนะครับมาศึกษา นะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นะครับคงจะพอเข้าใจ นะครับ วันนี้ นะครับก็หวังว่านะครับที่คุณครูสอนในวันนี้นักเรียนคงไปทบทวน นะครับย้อนหลังดู นะครับลองย้อนหลังดูนะครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้คุณครูชินด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับสวัสดีครับ